ถึงเหตุผลว่าให้ให้ดูอะค่ะ
โอ้ท่านท่านนายกท่านดูภาพรวมใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ก็เพียงแค่เพิ่มกระทรวงนี้มาแต่ว่าจริงๆในส่วนที่ผมดูแล คณะกรรมการต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวพันอยู่แล้วนะครับผมดูทั้งเรื่องความปลอดมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับผมดูทั้ง ศอบต.นะครับ
อื
ก็หลายอย่างมันก็เกี่ยวกับความมั่นคง
ม
นะครับเพราะนั้นก็ เออมันไม่ได้แบ่งชัดเจนตามโครงสร้างหลักการเลยว่าต้องอันนี้ความมั่นคงต้องดูแค่ตรงนี้ไอ้ไอ้ไอ้นี้คือเศรษฐกิจต้องดูแค่ตรงนั้นอะไรเงี้ยผมคิดว่าดูตามเงื่อนไขความพร้อมกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องเราก็เป็นนักบริหารก็ทำหน้าที่ประสานงานส่งเสริมและสนับสนุนให้ให้เกิดการแก้ปัญหาให้ดีที่สุด
อืม อืม
เป็นเพราะว่าท่านดูมีความเป็นนักการเมืองที่สามารถจะพูดคุยหรือว่าอะไรกับทางทหารทางผู้นำเหล่าทัพได้อะไรอย่างงี้เปล่าคะ
อันนี้จริงๆถามผมไม่ได้ต้องถามท่านอื่นๆนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานกับทุกคนได้ นะครับแล้วก็เราใช้วิธีการในการทำงานที่รับฟังสิ่งต่างๆแล้วก็มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้น จะให้สำหรับ นักการเมืองอ่ะเป็นนักบริหาร รัฐมนตรีสามารถดูแลได้ทุกกระทรวงอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนไปทำเองทั้งหมดนะเรารับฟังเราเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจไปในส่วนที่ควรจะเป็น นะครับก็ไม่น่าหนักใจอะไรนะครับถ้าถ้าได้รับมอบดูตรงนี้เองจริงๆก็จะทำหน้าที่อย่างดี
คือนายกท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ถึงต้อง
ไม่ไม่มีครับนายกท่านดูภาพรวมทั้งหมดนะ
อืม อืมเพราะว่า
ไม่ว่าใครจะดูท่านแบ่งทุกคนถ้าท่านไปดูท่านจะเห็นว่ารองนายกเนี่ยท่านแบ่งทุกคนให้ดูเกือบทั้งหมดที่ท่านนายกดูเพียงแต่ว่าถึงเวลาท่านก็ลงมาตัดสินใจได้ไม่มี
อืม ค่ะ อืม อืม
ท่านก็ลงมาประสานท่านก็ควบคุมดูทั้งหมดอยู่แล้ว ทำทั้งหมดนี้ก็คือทำภายใต้ท่านนายกนายกท่านตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีคลังท่านก็ดูคลังตอนนี้ท่านก็มากำกับ
อืม
ในฐานะนายกเนี่ยกำกับทุกกระทรวงอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยก็บางคนก็ดูกรมนั้นกรมนี้กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ถ้าถ้าในครม.เราก็รองนายกหกคนเราก็แบ่งดูทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือนะนะส่วนส่วนงานเฉพาะภายในที่เป็นงานของรองนายกนี่มันเยอะ
ก็
ก็แบ่งตามสภาพก็คืออย่างอย่างใครมีเรื่องอื่นที่มากกว่าแล้วก็คนที่น้อยกว่าก็รับไปไปช่วยกันดูไม่มีปัญหาอะไร
อืม มี มี drama เกิดขึ้นเลย บอกว่ามาเรื่องของสกัดรัฐประหารด้วยไหม <laughs> มี drama ในอินเทอร์เน็ตทันที
โอ้โห ผมโดนผมโดนโดน โดนจี้โดนอะไรไปตอนนี้มันไม่ต้องพูดเรื่องรัฐประหารหรอกครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเป็นรัฐบาลพลเรือนที่เราทำงานกับทุกฝ่ายแล้วก็ผมเชื่อว่าเราทำงานกับฝ่ายทหารท่านได้ท่านก็รักประเทศชาติเหมือนกันนะครับ
อืม
เราก็ทำงานร่วมกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของรัฐประหารเกิดขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอคะ
โอ้ยอันนี้จะไปพูดอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่คนทำรัฐประหาร นะครับเอาว่าเราเป็นรัฐบาลที่ตั้งใจทำงานให้กับประเทศชาติแล้วก็รู้จักที่จะประสานงานนะครับรับฟังส่วนต่างๆที่ทำงานเราไม่เคยคิดจะไปล้วงลูกอะไรข้าการประจำเพราะนั้น เอ่อเราเป็นคนกำกับในเชิงนโยบายที่แถลงต่อสภาเพราะนั้นทุกอย่างเราก็ทำไปตามนั้นเมื่อทำตามนั้นถ้าติดขัดอะไรก็คุยกัน ผมเชื่อว่าถ้าเรามีการบริหารที่รู้จักที่จะพูดคุยจัดการประสานงานทุกอย่างไม่มีปัญหาครับ ผมก็ยึดหลักนี้มาตลอดไม่น่ามีปัญหาอะไร
อ๋อ เพราะว่าเปลี่ยนรองนายกหลายคน
งาน เอ่อเพราะเพราะว่าพอมีการปรับเปลี่ยนรองนายกอย่างนี้ก็ ตอนนี้ก็สองคนถูกไหม
ขยับใหม่
สองคนเนี่ยมันก็ เนี่ยก็ได้ท่าน สุริยะมาได้ท่าน
พิชัย
ท่านพิชัยมาซึ่งท่านพิชัยก็มีปัญหาหนักแต่ที่จะต้องมาดูแลอยู่แล้วคือเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
นะครับแล้วท่านสุริยะท่านก็ดูเรื่องคมนาคมก็หนักอยู่แล้ว
อืม
ที่เหลืออะไรผมก็ช่วยดูแลไป
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็น
ถือว่าเป็น
รัฐมนตรีเป็ด
เยอะแล้วไหวอยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่ไม่ลองกองแล้วใช่ไหมชื่อ
ไหวอยู่
เป็น ทำได้ทุกอย่าง
ไม่รู้ว่าเป็ดเป็ดกองก็ได้เป็นเป็ดกอง
หนักหนักเกินไปไหมพี่หนักเลยไหม
ไม่หนักแล้วครับเขาจะมาทำงานอะไรให้ทำก็
เป็นกองคือยังไง
พี่เข้า
ทำ
ก็เอารองกองกับเป็ด
กลาโหมไหมคะ เข้ากลาโหมไหม
ไปเยี่ยม
ยัง
ไปเยี่ยมหน่วยอะไรบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอางานเดิมให้มันจบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ไปหานาย